เวยเอ๋อ ฉันได้ปลดพิษลวงประสาทให้พวกคุณแล้ว สบายใจได้ ไอ้ขยะนั่น มันจะต้องชดใช้ด้วยชีวิตในไม่ช้า ฉันมาหาคนในบริษัทของพวกคุณ ผู้จัดการฝ่ายขายชื่ออูเฉิน คุณครับคุณกับผู้จัดการอูเฉินมีความสัมพันธ์อย่างไร ถ้าไม่มีการนัดหมายจะเข้าไปไม่ได้ ฉันเป็นพ่อของเขา มีเรื่องที่สำคัญถึงชีวิตต้องหาตัวเขา บอกฉันเร็วๆว่าเขาอยู่ที่ไหน คุณครับ ฉันไม่สนว่าคุณกับอูเฉินจะมีความสัมพันธ์อย่างไร ถ้าไม่ได้นัดหมายล่วงหน้าจะไม่เจอเขา ขอโทษครับ ขออภัยไม่สามารถให้บริการได้ ฉันจะถามคุณอีกครั้งสุดท้าย อูเฉินอยู่ที่ไหนกันแน่ ใครกัน กลุ่มมู่เฉินคือที่ที่คุณสามารถทำตัวเหลวไหลได้ อะ คุณครับ สำนักงานของอูเฉินอยู่ที่ชั้นสิบสามห้องหมายเลขห้า อะอะอะ อืม ไม่มีใคร ใครกัน ทำไมถึงอยู่ในสำนักงานของผู้จัดการอู อูเฉินอยู่ไหน เราไม่เห็นเขา เขาไม่ได้มาทำงานวันนี้ เราไม่เห็นเขา เขาไม่ได้มาทำงานวันนี้ ฮึ ไม่เห็นเขา ความร้อน ผมนี้น่าจะช่วยหาตัวอูเฉินได้ ศาสตร์การตามรอยข้ามพันลี้ อูเฉินคุณหนีไม่พ้นแล้ว พระเจ้า เขาหายไปจากที่เดิมได้อย่างไร อาเฉียง ลูกน้องของคุณสองคนทำไมยังไม่มา ประสิทธิภาพในการทำงานต่ำเกินไป พวกเขาคงไม่อยู่ใต้ตาฉันหรอกนะ เล่นกับคนที่ฉันสนใจอยู่ใช่ไหม คงไม่ใช่หรอกนะ สวัสดีครับค่ะ หมายเลขที่คุณโทรไปไม่มีคนรับสายในขณะนี้ โทรศัพท์ไหนก็ไม่มีคนรับสาย หัวหน้าของพวกเขาอาจจะ จริงๆแล้วไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ ทั้งหมดเป็นเพราะสองสาวนั้นสวยเกินไป คนทั่วไปอาจจะต้านทานไม่ไหว แม้แต่เป็นผีก็ยังมีเสน่ห์ เสน่ห์อะไรของเธอ นั่นคือผู้หญิงที่ฉันสนใจ ใครกล้าขยับก่อน นั่นคือการขัดแย้งกับฉัน รอให้ฉันไปที่เจ้าหลงและบอกกับลูกพี่ลูกน้องของฉัน พวกเขาจะต้องรับผลที่ตามมา เขาสามารถฟันได้ด้วยมือเดียว คนที่สามารถฟันแผ่นหินหนาสิบเซนติเมตรได้ คุณเดาเอาไว้ เขาจะสามารถฟันหัวของคุณได้ไหม โอ้ยพี่ชาย ช่วยปล่อยฉันเถอะ ของของคุณ ฉันจะไม่กล้าคิดถึงอีกต่อไป ฮึใครกัน ฉันจำไม่ได้ว่าเคยเจอคุณ คุณคืออูเฉินใช่ไหม คุณคืออูเฉินใช่ไหม ใช่ งั้นก็ไม่ผิด คุณคุณคือใคร อยากจะยุ่งกับผู้หญิงของฉัน กล้าถามฉันว่าใคร คุณ คนที่สองสาวนั้น รอคือคุณ ไม่ถูก ทำไมพลังของคุณถึงน่ากลัวขนาดนี้ อะ คุณกล้าฆ่าฉันได้ยังไง หัวหน้าสำนักเจ้ายุทธจักรเก้าสีคือญาติของฉัน คุณกล้าฆ่าฉันเหรอ สำนักเจ้ายุทธจักรเก้าสีจะต้องตามล่าคุณแน่ ไปตายซะเถอะสำนักเจ้ายุทธจักรเก้าสี คนดีคนดี ช่วยปล่อยฉันเถอะช่วยปล่อยฉันเถอะ คนดีช่วยปล่อยฉันเถอะช่วยปล่อยฉันเถอะ แต่คุณไม่สามารถหลีกเลี่ยงความเกี่ยวข้องนี้ได้ คุณคิดว่าฉันจะปล่อยคุณไว้เหรอ คนดีขอร้องเถอะ นี่ทั้งหมดเป็นสิ่งที่เขาสั่งให้ฉันทำ ฉันก็ทำอะไรไม่ได้ ดีฉันจะส่งคุณออกไป อะ ขอบคุณพี่ชาย เจ้านายอันนี้ราคาเท่าไหร่ หนึ่งร้อยหยวน ดีให้ ฮึเจ้านายอันนี้ขายยังไง ราคาเท่าไหร่ ให้ นึกไม่ถึงเลย ความสามารถในการแยกแยะจิตรู้ ยังสามารถใช้แยกแยะคุณภาพของของเก่าได้อีกด้วย ดีจริงๆ ใช้เงินเล็กน้อยซื้อของเหล่านี้มา แล้วค่อยขายออกไป รับรองว่าจะได้กำไรหลายเท่า เฮ้มีอะไรเหรอ จะไปทานข้าวกับฉันไหม
要不要跟我一起吃饭？我在餐厅。
ฉันอยู่ที่ร้านอาหาร แน่นอนสิ ฉันจะไปเดี๋ยวนี้ ทำไมสั่งอาหารเยอะขนาดนี้ วันนี้เป็นวันพิเศษเหรอ สุขสันต์วันเกิดเซี่ยเฟย
生日快乐！
ซื้อให้ฉัน
嗯，
อืม รีบดูสิว่าจะชอบไหม
快看看喜不喜欢？
โอเคดี พระเจ้า
我的天，
นี่มันเป็นแบรนด์ปาเต้ฟิลิปเลยเหรอ
居然是百达翡丽这个牌子，
ฉันเคยได้ยินแบรนด์นี้
我听过这个品牌的，顶级高奢，
หรูหราระดับสูงสุด นาฬิกาเรือนนี้
这条手表
อย่างน้อยก็เริ่มต้นที่สองสามแสน
至少要二三十万起步的呀！
อะ อย่าไปฟังเธอเลย
你别听他的，这个很便宜的，
อันนี้ราคาถูกมาก ฉันเลือกมาอย่างตั้งใจนานเลยนะ
我精心挑选了很久呢。
โง่จัง ของขวัญวันเกิดที่เธอให้ฉัน ฉันจะปฏิเสธได้ยังไง เว้ยเอ๋อ ขอบคุณที่ให้ฉันนาฬิกา น้ำใจของเธอมีค่ามาก ฉันจะรักษามันไว้ แล้วเอ๋อเซี่ยเฟย
谢飞，
ขอให้สุขสันต์วันเกิดนะอาขอบคุณนะ อืม
嗯，
มากินข้าวกันก่อนเถอะ
先吃饭吧，
เจ้าของวันเกิดกินชิ้นใหญ่ๆ
手心吃大碗快。
ฮึม เฮ้เวยเอ๋อ รอให้กินข้าวเสร็จก่อน เธอไปที่ไหนกับฉันได้ไหม อ่ะ ช่างเถอะช่างเถอะ
算了算了，你们小情侣就去单独约会吧，
พวกเธอคู่รักไปเดทกันเถอะ ฉันคนเดียวก็พอแล้ว
自己一个人就行。
อ่ะ
啊，
เธอพาฉันมาที่นี่ทำไม
你带我来这儿要做什么？你最近想买古董？
เธออยากซื้อของเก่าใช่ไหม ฉันมีเงินซื้อของเก่าได้ที่ไหน ขายของเก่า ขาย
卖。
ฉันมีเงินซื้อของเก่าได้ที่ไหน ขายของเก่า ตามฉันมา ฉันได้ส่งของ ให้พวกเขาตรวจสอบแล้ว รอผลออกมา เราก็แค่รับเงินก็พอ มันมีค่าเท่าไหร่
价值多少钱啊？
มีค่าล้านหนึ่งพันบาท
一千块。
ล้านนี้เงินเยอะขนาดนี้
一千万，这么多钱？
แล้วของเก่านั้นเธอได้มาจากไหน
那古董你是哪来的？
เธอคงไม่กังวลใช่ไหม
你该不会……
ทั้งหมดฉันได้มาจริงๆ ไปกันเถอะ คุณเสี่ยกรุณานั่ง
请坐。
อืม นั่ง หก อืม คุณเสี่ยของเก่าที่คุณส่งมา
谢先生，你送来的那批古董，
เราได้ให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบแล้ว
我们都找专家鉴定过了，
ราคาก็ได้ถูกระบุไว้เรียบร้อยแล้ว
价格也都一一列出，总价一共是一千两百六十万。
ราคาทั้งหมดรวมเป็นหนึ่งล้านสองแสนหกสิบพัน อืม เงินเยอะขนาดนี้
这么多钱，
ของเก่าทั้งหมดคุณหามาเองเหรอ
都是你自己淘的？
แน่นอนว่าฉันหามาเองด้วยมือของฉัน ถ้าเป็นคนอื่นฉันยังไม่เชื่อเลย ฉันโชคดีมากใช่ไหม อืม โอเคฉันไปห้องน้ำแป๊บ
我去一下洗手间。
โอ้งั้นคุณไปเถอะ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นของที่คุณจะประมูลด้วย อืมใช่แล้ว
没错。
ฉันขอแนะนำพวกคุณนะ ควรพิจารณาให้รอบคอบอีกครั้ง เพราะของพวกนี้มีไม่กี่ชิ้นที่เป็นของจริง คุณเสี่ย
谢先生，
คุณอย่าพูดมั่วสิ
您您可别信口胡言啊！
ของเก่าเหล่านี้
这些古董可都由叶大师亲手鉴别，
ล้วนแต่ได้รับการตรวจสอบโดยอาจารย์เย่ จะมีของปลอมได้อย่างไร
怎么可能有假的？
อาจารย์เย่ท่านนี้มีชื่อเสียงมาก ตอนนี้รู้สึกว่าก็แค่แบบนี้เอง ช่างเถอะ ยังไงก็ไม่ต้องไปสนใจเรื่องของคนอื่น กลับมาแล้ว อืม
嗯，
ไปเถอะฉันจะพาคุณไปสัมผัสบรรยากาศการประมูล ดี
好。
เอ้าอาจารย์เจียง
蒋大师，您怎么
ท่านมีเวลามาที่นี่ได้อย่างไร
大驾光临？
มามาเชิญเข้ามาเถอะ
来来，请进，请进。
ดี อาจารย์เย่ล่ะ ทำไมของที่วางอยู่บนนี้ถึงเป็นของปลอมหมดเลย นี่
这
การตัดสินใจของคุณเซี่ยเมื่อครู่
刚才那位谢先生的判断居然真的对了。
กลับถูกต้องจริงๆ ท่านอาจารย์เจียง
蒋大师，
กรุณารอสักครู่
您稍等片刻，
ฉันจะไปเชิญท่านอาจารย์เย่มาเจอคุณ
我去请叶大师跟您一叙。
โอ้ มักเดินอยู่ริมแม่น้ำ
常在河边走，还真让我湿了鞋。
กลับทำให้รองเท้าฉันเปียกจริงๆ คุณเซี่ยที่คุณพูดเมื่อกี้
你刚才说的谢先生，
สามารถเชิญเขามาให้ฉันพบได้ไหม
能不能请过来让我见见？
เราไปดูคุณเซี่ยกันสักครู่
先生，等一下，刚才的古董出了些问题，
ของเก่าที่เพิ่งพูดถึงมีปัญหาบ้าง รบกวนคุณกลับมาอีกครั้ง
麻烦您再回来一趟。
โอ้คุณรออยู่ที่นี่ ฉันไปเดี๋ยวมา อืมกลับมาเร็วๆ
快点回来。
อืม ไปกันเถอะ คุณเซี่ยเชิญนั่ง
谢先生，请坐。
คุณคือท่านอาจารย์เย่แห่งสภาหอมหาสมบัติ ใช่แล้วฉันเอง
就是鄙人，
คุณเซี่ย
谢先生，
ของเก่าที่คุณส่งมาเมื่อวาน
您昨天送来的那些古董成色都是极好的，
คุณภาพดีมาก แต่เพราะความประมาทของศิษย์ฉัน
但是因为我徒弟的疏忽，
ทำให้ราคาของเก่าบางชิ้นประเมินผิด
导致有几个古董的价格评估错误。
ตามที่ฉันสังเกต
据我观察，您的古董里有三个是古代皇室的顶级至宝，
ในของเก่าของคุณ มีสามชิ้นที่เป็นสมบัติชั้นยอดของราชวงศ์โบราณ แต่ละชิ้นรวมกันแล้วหลายสิบล้าน
每个加起来数千万，
รวมสามชิ้นแล้วราคาทั้งหมดเกือบหนึ่งร้อยห้าสิบล้านแล้ว
三个加起来总价将近一亿五千万了。
อ่ะ ข้อผิดพลาดนี้เราจะชดเชยให้ทันที
这个错误我们一定会及时弥补。
ครั้งนี้เรายังติดหนี้คุณอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบล้าน
这次欠您的一亿四千万，
จะไม่มีการขาดตกบกพร่องแม้แต่บาทเดียว
都会一分不少的打入您给的账户，
จะโอนเข้าบัญชีที่คุณให้มากรุณาไว้วางใจ
请您放心。
อืม แต่จำนวนมันมาก
不过数额庞大，
เวลาที่จะโอนเงินจริง
实际打款的时间可能会晚点，
อาจจะช้าหน่อยแต่ก่อนเที่ยงคืนวันนี้
但今天零点前一定打入您的账户。
จะต้องโอนเข้าบัญชีของคุณ อืม
嗯嗯。
คุณเซี่ย
谢先生，
ไม่ทราบว่าคุณจะช่วยได้ไหม
不知您可否帮忙，
ช่วยดูว่าของสะสมสองชิ้นนี้เป็นของจริงหรือไม่
看看这两个藏品是真是假？
ไม่มีชิ้นไหนที่เป็นของจริง ขออภัยที่รบกวนคุณเซี่ย
是我冒犯了谢先生，
ชิ้นที่ผมโยนทิ้งไว้บนพื้น
被我扔在地上那个确实是假货，
เป็นของปลอมจริงๆ แต่ชิ้นนี้แต่เป็นของแท้แน่นอน
但是这个是如假包换。
ไม่ผิดแน่ที่ผมตรวจสอบ
我鉴别，
ผมก็คิดว่าชิ้นนี้ในมือเขา เป็นของแท้จริงๆ
手里这个是实实在在的真货。
เฮ้อ คุณเซี่ยมีความหมายว่าอย่างไร
谢先生何意？
ดูให้ละเอียด นี่ทำมาจากอะไร เป็นหินจริงๆ ใช่แล้วเป็นหินมาตรฐาน วัสดุหลักของเครื่องปั้นดินเผานี่คือหิน น้ำหนักไม่เหมือนกับเครื่องปั้นดินเผาทั่วไป คุณอาจไม่สังเกตเห็น คุณเซี่ยจอมยุทธขอโทษที่ผมมองคนไม่ออก
是在下眼拙不识人，给您赔不是。
ขออภัยคุณ ผมคือเจียงหลินเซิน คนเมืองหยุนตู ขออภัยที่ไม่เคารพท่าน กรุณาให้อภัย จอมยุทธคืออะไร ทำไมพวกคุณถึงให้เกียรติกับฉันขนาดนี้ ท่านไม่รู้จักจอมยุทธคืออะไร จอมยุทธอะไรนั่น ฟังไม่เข้าใจ ระดับสูงที่หาได้ยากในวิถีแห่งการต่อสู้ จอมยุทธผู้บรรลุขั้นเทพเจ้า อะไรนะ จอมยุทธผู้บรรลุขั้นเทพเจ้ามีชื่อเสียง อะไรนะ จอมยุทธผู้บรรลุขั้นเทพเจ้า ถูกต้อง ท่าที่เพิ่งใช้ไปเมื่อกี้ มีเพียงจอมยุทธผู้บรรลุขั้นเทพเจ้าที่สามารถใช้ได้ นี่คือโชคดีในชีวิตของฉัน ชีวิตนี้กลับสามารถพูดคุยกับจอมยุทธผู้บรรลุขั้นเทพเจ้าได้ ยังเป็นจอมยุทธที่อายุน้อยขนาดนี้ ชีวิตของฉัน ถือว่าไม่มีอะไรให้เสียดายแล้ว ได้ยินมา จอมยุทธผู้บรรลุขั้นเทพเจ้ามักจะหาตัวได้ยาก ฉันใช้ชีวิตในโลกยุทธภพมาหลายสิบปี และไม่เคยเห็นจอมยุทธผู้บรรลุขั้นเทพเจ้าที่มีในตำนานนี้ จอมยุทธผู้บรรลุขั้นเทพเจ้า คนประเภทนี้ได้เกินขอบเขตของคนธรรมดาไปแล้ว มีทักษะและความสามารถในการต่อสู้ที่แข็งแกร่ง สำหรับบุคคลที่มีความสามารถลึกลับเหล่านี้ รับกระสุนด้วยมือเปล่า การใช้พลังจากระยะไกลฆ่าคน ก็แค่กลอุบายเล็กน้อยเท่านั้น ยังขาดเงินของเซี่ยวูซุนอยู่ โอนเงินให้ฉันโดยเร็ว ไม่เกินหนึ่งชั่วโมง เงินทุนต้องเข้าบัญชีของวูซุนทั้งหมด นอกจากนี้ โอนเงินหนึ่งร้อยล้านจากบัญชีของฉัน ให้กับเซี่ยวูซุน โปรดระบุให้ชัดเจนว่าเป็นของเย่หมู่จิ้ง ครับ ฉันจะไปเดี๋ยวนี้ เฟยเกอร์
飞哥，
พวกเขาไม่ได้ทำอะไรกับคุณใช่ไหม
他们没把你怎么样吧？
จะเป็นไปได้อย่างไร ฉันก็สบายดีนี่ ทุกท่านโปรดดู
各位请看，
สิ่งนี้มีชื่อว่าเข็มทิศกายวิญญาณ
此物名为灵枢罗盘，
ที่สามารถเปล่งแสงได้อย่างน่าทึ่ง
你能发光成奇，
เป็นของล้ำค่าที่หาได้ยากในรอบร้อยปี
作为百年难得一遇的稀世珍宝，此物不仅具有极高的鉴赏价值和收藏价值，
สิ่งนี้ไม่เพียงแต่มี มูลค่าการประเมินและมูลค่าการสะสมที่สูงมาก ยังมีคุณประโยชน์ในการบำรุงสุขภาพที่น่าทึ่ง
还有令人泽泽身体的养生功效。
วางไว้ที่บ้านไม่เพียงแต่สามารถตกแต่งและป้องกันบ้าน
放在家里不仅能镇宅装饰，
ยังช่วยเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรง
更能强身健体。
ราคาประมูลเริ่มต้นที่สิบล้านเพิ่มราคาไม่ต่ำกว่าสามล้านในแต่ละครั้ง
起拍价一千万，每次加价不少于三百万。
เริ่มการประมูล
开始出价。
ฉันเสนอราคาสิบหกล้าน
我出一千三百万，我出一千六百万，一千九百万，
มีใครเสนอราคาสูงกว่านี้ไหม
还有没有更高价值？
สามสิบล้าน
三千万。
ตระกูลถันถึงกับลงมือแล้ว เสร็จแน่แล้ว ของขวัญชิ้นนี้ แน่นอนว่าไม่มีความเกี่ยวข้องกับเรา จะพูดว่าอย่างไร
怎么说？
ให้ฉันอธิบายให้คุณฟัง
我来给你解释，
ทุกคนในเมืองฉางหลานต่างรู้ดี
苍兰是人尽皆知四大家族不可冒犯，排在首位的苍兰柳家最为位高权重，把控着整个苍兰市的命脉，势力遍及各地，无人敢。
สี่ตระกูลใหญ่ไม่สามารถถูกดูหมิ่นได้ตระกูลเลี้ยวในฉางหลานที่อยู่ในอันดับแรก มีตำแหน่งสูงและอำนาจมากที่สุด ควบคุมเส้นเลือดใหญ่ของเมืองฉางหลานทั้งหมด อำนาจแพร่กระจายไปทั่วไม่มีใครกล้าท้าทายตระกูลอื่นๆอีกสามตระกูลคือ
其余三家分别是
ตระกูลหวังตระกูลเซี่ยและตระกูลถัน
王家、谢家和谭家。
แม้ว่าจะห่างไกลจากตระกูลเลี้ยว
虽然和柳家相差甚远，
แต่ก็มีเกียรติและมีชื่อเสียง
但也尊贵显荣，
ไม่อนุญาตให้เราดูหมิ่น
绝不容我等冒犯。
ยังมีที่สูงกว่านี้อีกไหม
还有更高的吗？
สิ่งนี้ไม่เป็นมงคล ถ้ามันตกอยู่ในมือใครบ้านจะไม่สงบ โชคร้ายที่ไม่คาดคิด เพราะเคยพบกันครั้งหนึ่งฉันจะช่วยเธอ เว้ยเอ๋อ รอฉันข้างนอกสักครู่ ฉันจะจัดการเรื่องบางอย่าง จะมาโดยเร็ว ดีงั้นฉันจะออกไปรอคุณ
那我出去等你。
เข็มทิศนั้นไม่ใช่ของมงคล แนะนำให้คุณอย่าถ่าย มันอาจเป็นอันตรายต่อคุณ เข็มทิศนั้นมีมลทินติดอยู่ ขอแค่มีคนซื้อ อากาศสกปรกจะกัดกร่อนผู้ที่สัมผัส ทำให้จิตใจของเขาเสียหาย คุณปู่
爷爷，
ฉันไม่อยากได้ของชิ้นนี้แล้ว
不想要这个东西了，
มันน่าเกลียดมาก และ
而且
แสงที่มันปล่อยออกมามันไม่สมเหตุสมผลเลย ถ้าเกิดมีอะไร
有什么不干净的东西在上面吗？
ของสกปรกอยู่บนนี้ล่ะ มันแปลกประหลาดเกินไป ก็มีเหตุผลนะ งั้นก็ช่างเถอะ บ้านฐานของเราไม่เอาดีกว่า ให้คนอื่นไปเถอะ ดี เดี๋ยวก่อน เราได้เสนอราคาไปแล้ว ไม่มีใครจะเพิ่มราคาอีกแล้วใช่ไหม ช่างเถอะถ่ายไปเถอะ ฉันจะหาจังหวะช่วยพวกคุณเอา อากาศสกปรกออกไป เว่ยเอ๋อเป็นอะไร ไม่มีอะไร
没什么。
เซี่ยเฟยไพ เธอมีอะไรจะพูดกับฉันไหม
娘，你有没有什么话要跟我说？
ไม่ได้ เรื่องที่ฉันกลายเป็นเซียน ยังบอกเว่ยเอ๋อไม่ได้ ถ้าเธอรู้แล้วตกใจจะไม่ดี ยังไงก็ต้องปิดบังไว้ก่อน รอให้มีโอกาส ค่อยอธิบายให้เธอฟังอีกที ไม่มีนะ ฉันจะมีเรื่องอะไร งั้นก็ดี เราไปซื้อบ้านกันเถอะ เงินของผมพอดีเข้าบัญชีแล้ว ดีเลย
好啊。
คุณเซี่ย
谢先生，这就是我们
นี่คือภาพรวมของทั้งหมู่บ้านของเรา แผนที่มุมกว้าง
别墅区的
ทั้งพื้นที่ถูกแบ่งออกเป็นสามระดับ
整个区域被分成三层级，分别是
ได้แก่ชั้นในชั้นกลางและชั้นนอก
中层和外层。
ตามระดับ
按照层级，
ยิ่งเข้าไปข้างในราคาก็ยิ่งสูงขึ้น
越往里价格就越高，
สภาพแวดล้อมและเงื่อนไขก็จะดีที่สุด
相对的环境条件也就最好。
ไปกันเถอะคุณเซีย
走吧，谢先生，我们去中层和外层看看吧。
เราไปดูชั้นกลางและชั้นนอกกันเถอะ ไม่เอาบ้านชั้นกลางและชั้นนอก เอาแค่ชั้นใน ไม่เอาบ้านชั้นกลางและชั้นนอก เอาแค่ชั้นใน คุณเซีย
先生，
บ้านชั้นในก็ดีทีเดียว
那层房子是挺不错的，
คนที่เคยดูต่างบอกว่าดีแต่ราคาก็สูงจริงๆ
看过的人都说好，可是价格却实在很高，
หลายคนที่ดูแล้วต่างก็รับไม่ไหว
很多人看了之后都负担不起。
คุณแน่ใจหรือ
您确定还是要坚持看那层的房子吗？
หรือยังยืนยันที่จะดูบ้านชั้นในอยู่ไหม ดูแค่ชั้นใน เงินแค่นี้ไม่ใช่ปัญหาผมจ่ายได้ ถึงแม้ว่าเซี่ยเฟย
虽说谢飞刚才卖古董是赚了不少钱，
เมื่อกี้ขายของเก่าได้กำไรไม่น้อย แต่บ้านหนึ่งหลังที่นี่
这里有套别墅，这都要两千多万，
อย่างน้อยก็ต้องสองหมื่นกว่าล้าน คงซื้อไม่ไหวหรอกนะ
那也买不起吧？
แล้วเขาจะยังไง
那该怎么还？
ช่างเถอะ
算了，他想看就看吧，
ถ้าเขาอยากดูก็ให้เขาดูเถอะ ไม่เป็นไรฉันจะจ่ายเงินเอง
我来出钱。
ดีครับ
好的，既然谢先生您就中意那层的房子，
เนื่องจากคุณเซี่ย ชอบบ้านในชั้นใน งั้นฉันจะพาคุณไป
那我就带您过去从便宜的开始看吧。
เริ่มจากบ้านที่ถูกที่สุดกันเถอะ
哦，
นาฬิกาที่เขาสวมอยู่บนมือ
他手上戴的这块表
ดูเหมือนจะมีมูลค่าไม่น้อย
似乎有价值不菲，应该是有钱的。
น่าจะมีเงินอยู่บ้าง พาเขาไปดูไม่เป็นไร
无所谓。
บ้านในชั้นในหลังไหนที่แพงที่สุด ให้ฉันแนะนำให้คุณหน่อยนะครับคุณเซี่ย
我给您介绍一下吧，谢先生。我们那层的别墅按照价格排着号，
บ้านในชั้นในของเรา เรียงตามราคาลำดับ หมายเลขยิ่งน้อยราคายิ่งแพง
越号越小，价格就越贵。
ตอนนี้ในบ้านที่เหลืออยู่
现在剩下的几栋别墅里，最贵的就是
บ้านที่แพงที่สุดคือบ้านหมายเลขสอง
二号别墅了。
งั้นเราจะไปดูบ้านหมายเลขสอง
那我们先去看二号。
หมายเลขสองคุณเซี่ย
谢先生，
บ้านหมายเลขสองคือบ้านที่แพงที่สุด
二号别墅可是最贵的。
เข้าใจแล้วเอาตัวนี้ที่แพงที่สุด
知道了，就要这个最贵的，
ถ้าถูกใจ
合适的话，我立马
ฉันจะโอนเงินทั้งหมดทันที คุณเซี่ย
谢先生，
ดูบ้านหมายเลขสองรอบนี้เสร็จแล้ว
这条看完二号别墅，
คุณคิดว่าเหมาะไหม
您觉得合适吗？
เหมาะเอาตัวนี้แหละชำระด้วยบัตร
合适，就这套房，刷卡。
ดี
好。
เซี่ยเฟยสามารถจ่ายเงินจำนวนมากขนาดนี้ได้
谢飞居然真的付得起这么多钱，
หรือว่าเขาเพิ่งคุยกับคุณหนูตระกูลถัง
是不是他刚才和那位谭家千金？
น่าจะใช่ตระกูลถังมีความสามารถนี้จริงๆเฟย
应该是吧？谭家的确有这个实力。飞哥，我跟小刘约好了，要一起去逛街，现在到时间了，
ฉันนัดกับเสี่ยวหลิงไว้แล้ว จะไปช้อปปิ้งด้วยกัน ตอนนี้ถึงเวลาแล้ว ฉันไปก่อนนะ
我先去了。
คุณเซี่ย
谢先生，恭喜您
ขอแสดงความยินดีด้วย ที่ได้เป็นเจ้าของวิลล่าหมายเลขสองที่มีเกียรติ
成为尊贵的二号别墅业主。
นี่คือกุญแจและเอกสารกรรมสิทธิ์ของคุณ
这是门钥匙和房产证，
โทรศัพท์ของฉันก็อยู่ในกระเป๋านั้นด้วย
我的电话也在袋子里面。
ถ้ามีปัญหาเรียกฉันได้ตลอดเวลา
有问题您随时叫我。
ขอให้คุณมีความสุขกับการเข้าพัก
祝您入住愉快。
ลาก่อน
再见。
ไม่คิดเลยว่าวันหนึ่ง ฉันจะสามารถ ซื้อบ้านราคาเป็นสิบล้านได้อย่างง่ายดาย แต่ยังไม่พอ ฉันยังต้องการที่จะต่อยอด พัฒนาความสามารถของตัวเอง ให้เวยเอ๋อตามฉันไป ใช้ชีวิตที่ดีกว่า สวัสดีเวยเอ๋อพวกคุณช้อปปิ้งเสร็จหรือยัง ฉันจะไปรับคุณนะ เราจะย้ายไปอยู่บ้านใหม่ด้วยกัน เฟย
飞哥，
นี่คือบ้านของคุณ
这是你的房子，
ฉันจะไม่ไป
我就不去了。
ตอนนี้ฉันก็ไม่อยากอยู่วิลล่าอะไร
我现在也不想住什么别墅。
บ้านหลังนี้ฉันซื้อมา เพื่อให้เราสองคนอยู่ด้วยกัน ถ้าคุณไม่ไป การซื้อบ้านหลังนี้จะมีความหมายอะไร ฉันไปรับคุณดีไหม